ถ้า GLP-1 ต่ำ สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว GLP-1 หรือ glucagon-like peptide วัน เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากลำไส้เล็ก ซึ่งมีผลต่อระบบการเผาผลาญ ระบบการควบคุมน้ำตาลในเลือด ไขมัน และความอยากอาหาร ดังนั้น GLP-1 เกี่ยวข้องกับหลายอวัยวะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่จัดการกับอินซูลินอย่างเดียว เพราะฮอร์โมน GLP-1 จะส่งสัญญาณไปที่สมอง ไปที่กระเพาะ ไปที่ตับ ไปที่กล้ามเนื้อ ไปที่หัวใจด้วย ดังนั้นถ้าใครที่มีระดับ GLP-1 ต่ำ ก็จะส่งผลกับระดับน้ำตาลในเลือดที่ควบคุมไม่ได้ น้ำหนักตัวเริ่มเพิ่มขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจวาย สโตรก โรคหลอดเลือดสมองนะคะ เบาหวานและดื้ออินซูลิน มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะคะ ไปดูได้นะคะ ในงานวิจัยนี้พูดถึง GLP-1 ฮอร์โมน glucagon-like peptide วัน เป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากลำไส้เล็ก ซึ่งส่งผลกับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ระบบการเผาผลาญ ความอยากอาหาร การเคลื่อนไหวของลำไส้และน้ำหนักตัว ดังนั้นระดับ GLP-1 มีผลกับการมีสุขภาพที่ดี เรามาเพิ่ม GLP-1 กันค่ะ ถ้าสนใจการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติพิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะคะ